อันนี้เป็นผักสวนครัวรั้วกินได้เห็นไหมคะ เดินรอบบ้านเนี่ยก็ได้ พรีไบโอติกก็คือผักเนี่ยหนึ่งมื้อแล้วก็ทำให้เราประหยัดเงินที่จะต้องไปซื้อพวกอาหารที่มันไม่จำเป็นเนาะเพราะว่าผักเนี่ยเป็นพรีไบโอติกธรรมชาติ เวลาคุณกินเนื้อสัตว์กินโปรตีนคุณต้องกินผักเข้าไปด้วยนะคะ มันจะได้ไม่เป็นมะเร็งลำไส้แล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นกระถินออร์แกนิก 100% ค่ะ เพราะปลูกเองที่บ้าน อันนี้ ยอดมะละกอค่ะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นยอดของคะน้า ออสเตรเลีย ปลูกง่ายมาก ปลูกยังไงก็ไม่ตุยนะคะ เพราะว่าเอาก้านเอาอะไรชำดินเนี่ยขึ้นทุกต้นเลยนะคะ ชำยังไงก็ไม่ตุย เอาปักไว้ในน้ำเฉยๆเขาก็ขึ้น คะน้าออสเตรเลียเนี่ยปลูกง่ายแล้วก็รสชาติก็กินง่ายนะคะ ไม่ได้มีรสอะไรเลยนะคะ กินง่ายมากค่ะ เอาลวกๆกินกับหมูทอด เพราะวันนี้มีหมูทอดอยู่ไงคะ ยอดมะละกอก็เอาต้มๆลวกด้วยกันนั่นแหละค่ะ ลวกไปด้วยกัน อันนี้ก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมอันนี้ก็ปลูกเองนะคะ ซื้อมาแล้วก็ปักใส่กระถางนะคะ ผักบุ้งค่ะ นี่คือเราต้องกินผักให้หลากหลายนะคะ เพราะว่าผักบุ้งก็มีสารออกซาเลตสูงนะคะ ถ้าเพื่อนๆกินผักเพียงอย่างเดียวแล้วกินซ้ำๆซากๆทั้งปีทั้งชาติเนี่ย โอกาสที่จะเกิดนิ่วก็สูง หรือเป็นโรคนู้นโรคนี้ก็สูง คืออาหารเนี่ยมันเป็นยา ยาก็ทำจากอาหารนี่แหละค่ะ ยาเม็ดที่เรากินทั้งหลายเนี่ยนะคะ ก็สารเคมีสารตั้งต้นมันก็มาจากอาหารนะคะ อันนี้ขึ้นช่าย แต่ถ้าเรากินเป็นน่ะ มันก็จะไม่ได้มีปัญหา เพื่อนๆก็เซิร์ชในออนไลน์ก่อนว่า ผักอันไหนควรจะกินเวลาไหน อย่างใบมะละกอมันมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ ถ้าเราไปกินตอนกลางคืน มันก็จะทำให้ไม่ได้นอน เพราะว่ามันจะต้องฉี่ลุกขึ้นมาฉี่ งั้นเราก็ต้องกิน ช่วงเช้านะคะ ประมาณนี้ เพื่อนๆจะต้มเป็นน้ำดื่มก็ได้ อย่างข้าเจ้าเนี่ยเอาผักเนี่ยล้างล้างล้างแล้วเขาก็จะเอาลวกนะคะ ลวกในน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำที่ลวกเนี่ยมาดื่มค่ะ ก็จะได้สารอาหารนะคะ จาก น้ำผักนะคะ ก็จะไม่ได้ทิ้งน้ำลวกออกไปนะคะ กินอาหารเป็นยาค่ะเพื่อนๆ ปัจจุบันเนี่ย ทั้งกระทรวงสาธารณสุข ทั้งคุณท็อปจิรายุของบิทคับอะค่ะ ก็พยายามนะคะรณรงค์นะคะ ให้ประชาชนเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ โดยการฝึกดูแลสุขภาพเนี่ยที่บ้านมีพื้นที่นะคะ เพื่อนๆก็ลองปลูกผักปลูกอะไรใส่กระถางกินเนี่ยค่ะ เจ้าปลูกใส่กระถางก็ได้กินนะคะ แล้วถ้ามีพื้นที่ใหญ่หน่อยก็ปลูกต้นไม้ก็ได้ อย่างเช่นมะละกอโหขึ้นลูกขึ้นเยอะมากๆ มะละกอเนี่ยปลูกในตะกร้าใหญ่ๆก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ มะละกอ ที่ โหขึ้นแบบว่าลูกเต็มเต็มต้นเลยค่ะเพื่อนๆนี่ก็ปลูกไว้หลายต้นนะคะเพื่อนๆแล้วก็เด็ดยอดมากิน เพื่อไม่ให้เขา โต นะคะ อันนี้ ก็ปลูกเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้มะละกอออร์แกนิกนะคะก็แจ้งได้ค่ะเดี๋ยวส่งไปให้ที่บ้านนะคะ ปลูกเองไม่ได้ใส่ปุ๋ย <laughs> ไม่ได้ใส่อะไรอะนะคะ ปลูกตามธรรมชาตินะคะ ก็จะได้ กินอย่างสบายใจเพราะว่าปัจจุบันคนเป็นโรคมะเร็งเยอะนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากอาหารค่ะแต่ที่เจอล่าสุดนี่ก็คือมาจากการดมยาดมนะคะเพราะว่าเขาติดยาดมมาตั้งแต่ 14-15 แล้วก็มาเป็นมะเร็งตรงโพรงจมูกนะคะตอนอายุ 44 เพราะว่ามันสะสมมา 30 ปีแล้วนะคะก็อะไรก็ตามนะคะเราอย่าไปใช้ซ้ำๆซากๆนะคะ มะละกอเราก็กินบ้างหยุดบ้างไม่ได้กินทุกวันนะคะคืออาหารมันเป็นยาไงยาก็คืออาหารนะคะเพื่อนๆกินให้เป็นกินให้ถูกนะคะแต่ละวันก็ให้ฟัง กูรูเนาะส่วนใหญ่ข้าเจ้าฟังจากอาจารย์หมอนะคะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆมีผลงานวิจัยรองรับจริงๆนะคะเพราะว่าคือมันมีคนมาเป็นกูรูในออนไลน์เยอะมากอะเราต้องเลือกนะคะไม่งั้นเดี๋ยวผิดทางสุขภาพจะเสียนะคะเพื่อนๆอย่างบางคนบอกว่า ให้ ลูกอะค่ะกินน้ำมันตับปลา โดยการเจาะ แล้วก็ใส่นมให้ลูกโอ้โฮอันตรายมากนะคะเพราะว่าเสี่ยงต่อ การเกิดปัญหาเรื่อง เลือดมันไม่หนืดไง เลือดมันไม่เข้มข้น นะคะแล้วก็เกิดปัญหาเลือดไหลไม่หยุดได้นะคะอันตรายนะคะเดี๋ยวเกิด เลือดแบบหลอดเลือดสมองของเด็กๆที่อันน้อยนิดลูกของเราอะมันแตกขึ้นมาจะทำยังไงนะคะเพื่อนๆต้องระวังนะเวลา ไปฟังเรื่องกินกับ กูรูที่เขาไม่มีความรู้ทางด้านการแพทย์การพยาบาลเนี่ยอันตรายมากนะคะข้าเจ้าก็ติดตามอาจารย์หมอนะคะก็มีอาจารย์หมอวีอาจารย์หมอธานีอาจารย์หมอนัทที่เป็นยาสมุนไพรด้วยนะคะแล้วก็อาจารย์หมอหมีคือเยอะอะคือที่เป็นอาจารย์หมอทั้งหลายที่เราตรวจสอบได้อะว่าเขาเป็นหมอจริงๆอะ แล้วก็เชื่อถือได้อย่างเงี้ยถึงจะฟังนะคะมันจะได้ไม่เสียเวลาชีวิตแล้วก็ไม่กินผิดทางนะคะเพื่อนๆ